สวัสดี เราชื่อยูจีนแมคควาริน ตอนนี้อยู่ที่สำนักงานขนส่งแบร์บัส พวกคุณอาจจะสงสัยว่าเราเป็นใคร แล้วมาทำอะไรที่นี่ ก็ขอตอบเลยว่าเสื้อโค้ทยาวๆแบบนี้ท่ายืนสุดเท่แบบนี้ ใช่แล้วเราเป็นเป็ด เป็ดนักสืบนะก่อนหน้านี้มีสายโทรเข้ามา ใช่ครับ คุณกำลังพูดอยู่กับนักสืบเป็ด ผมว่าเรามาเจอกันดีกว่าครับ เดี๋ยวผมจะไปถึงที่นั่นในอีก1 ชั่วโมง และนั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงมาอยู่ที่นี่ และถูกจ้างมาให้สืบคดีกล่องอาหารกลางวันที่หายไป แต่ความยากของคดีนี้คือเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครเป็นคนที่จ้างเรามา เราจะต้องตามหาว่าผู้ว่าจ้างคนนั้นคือใคร ผู้คนในสำนักงานแห่งนี้ชื่ออะไรกันบ้าง พวกเขาทำงานตำแหน่งอะไร ในบรรดาคนพวกนี้ใครคือคนร้าย แล้วเขาขโมยกล่องข้าวไปทำไม มาหาความจริงพร้อมกันใน Duck Detective The Secret Salami การจะหาเบาะแสต้องเริ่มจากการเข้าไปข้างในออฟฟิศให้ได้ก่อน แต่มันไม่ง่ายอย่างนั้นนะสิ เพราะยีราฟสาวคนนี้ เธอไม่ยอมให้เราเข้าไป ก็เรามันคนนอกอะนะ ทำไงได้คงต้องเริ่มหาเบาะแสจากห้องนี้ไปก่อน หยิบแว่นขยายขึ้นมา แล้วไปส่องหาเบาะแสกันดีกว่า แต่ระวังนะ ถ้าส่องนานๆ อาจจะปวดตาได้ โชคดีที่เรามีแว่นออปตัส ออปตัสเอาอีกแล้ว ล่าสุดไปสปอนนักกีฬาไทยที่ปารีสโอลิมปิก 2024 และจะเปิดตัวแว่นรุ่นใหม่หน้าหอไอเฟล ออปตัสจัดเต็ม สนับสนุนนักกีฬาเทควันโด นักมวย นักกีฬายิงปืน และยังสนับสนุนน้อง ST เด็ก 12 ขวบที่ได้ไปแข่งสเก็ตบอร์ด แถมออปตัสได้เข้าทำเนียบด้วยนะ เดี๋ยวออปตัสจะไปเชียร์นักกีฬาไทยแบบติดขอบสนาม และพายูทูบเบอร์ไปด้วยคนหนึ่ง รอดู TikTok ออปตัสได้เลย ได้ออปตัสมาแล้วก็มาหาเบาะแสกันต่อเลยดีกว่า เริ่มจากยีราฟสาวแผนกต้อนรับเบาะแสแรกที่เราเจอคือเธอกำลังเศร้า และนามสกุลของเธอคือวินไทเมอร์ จุดถัดมาเป็นปฏิทินหน้าห้อง ปฏิทินรูปยีราฟที่มีหน้ายิ้มแปะอยู่ข้างๆ และเหมือนว่าพฤหัสบดีที่ 7 กันยายน จะเป็นวันสำคัญอะไรบางอย่าง ซึ่งก็คือวันนี้ และสุดท้ายกล่องใส่ข้อความที่พนักงานใส่ไว้ มีโน้ตอยู่ 3 ใบ วันเกิดของโซเฟียคือพฤหัสหน้า ลอร่าจากแผนก Customer Service ชอบทำเสียงดัง และใบสุดท้ายบอกไว้ว่า ฉันขอสาบานต่อพระเจ้าเลยว่า ถ้าใครมันขโมยแก้วฉันไปอีกแล้วก็ ฉันจะจัดการมันซะ จากข้อมูลที่เราได้มามีชื่ออยู่ 2 ชื่อ โซเฟียกับลอร่า ซึ่งลอร่าคือคนจากแผนก Customer Service เพราะฉะนั้นไม่ใช่ยีราฟสาวแผนกต้อนรับคนนี้แน่นอน บวกกับโซเฟียคือเจ้าของวันเกิดที่ 7 กันยายน บนปฏิทินรูปยีราฟ นั่นก็พอจะเดาได้ว่ายีราฟสาวคนนี้ เธอคือโซเฟีย วินไทเมอร์ ได้ชื่อมาแล้วก็ถึงเวลาหาเบาะแสว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ วันนี้เป็นวันเกิดของเธอ และเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เธอเขียนบอกไว้ในกล่องข้อความของออฟฟิศ ทั้งๆที่วันนี้เป็นวันเกิดแต่เธอดันร้องไห้ นั่นก็พอจะเดาได้ว่า เธอรู้สึกเศร้า เพราะว่าไม่มีใครจำวันเกิดของเธอได้
นี่คุณยังอยู่อีกเหรอ
ฉันแค่จะมาบอกว่าสุขสันต์วันเกิดนะโซเฟีย
ฮะ คุณรู้วันเกิดฉันได้ยังไงอะ ถ้าคุณรู้วันเกิดของฉัน แล้วว่าคุณจะต้องรู้จักกับใครบางคนในออฟฟิศนี้สินะ รับนี่ไปสิ คีย์การ์ดเข้าออฟฟิศ
ได้มาแล้วคีย์การ์ดเข้าออฟฟิศถึงเวลาไปตามหาผู้ว่าจ้างกันต่อ
ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ เฟรดสันต้องถูกไล่ออก
ฉันจะดูให้เรากันว่าทำอะไรได้บ้าง เอ๊ะ คุณเป็นใครน่ะ มีปัญหาอะไร ถ้ามีปัญหาก็โทรมาที่คอลเซ็นเตอร์สิ
ผมยูจีนแมคควารินเป็นเป็ดนักสืบมีลูกค้าคนหนึ่งโทรมาจ้างผมให้มาสืบคดีน่ะ
แล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกล่ะ ได้เวลาที่เราจะพาไอ้เจ้าหัวขโมยเข้ากล่องนั่น ไปถึงจุดจบสักที เราจะไล่มันออกได้ เราจะต้องมีหลักฐานเพื่อส่งให้ผู้บริหาร ฉันจะรอในออฟฟิศนะ
แค่เข้ามาก็รู้สึกถึงความวุ่นวายเลยตอนนี้สิ่งที่เราควรรู้คือใครชื่ออะไรกันบ้างและพวกเขาทำงานตำแหน่งอะไรรวมถึงตามหาผู้ว่าจ้างของเรา เริ่มจากเจ้าจระเข้มุมซ้ายห้องเขาใส่แว่นค่อนข้างหนาแปลว่าสายตาสั้นในมือถือแก้วกาแฟของลอร่าเจ้านี่เองสินะที่ลอร่าจะจัดการ และอีกเบาะแสที่สำคัญคือเจ้าจระเข้ตัวนี้เขาเป็นโอเปอเรเตอร์คนเดียวในออฟฟิศ ข้างๆโต๊ะเจ้าจระเข้มีกระเป๋าใหม่เอี่ยมอยู่ใบหนึ่งข้างในเต็มไปด้วยซาลามี่คุณภาพสูงที่เหมือนจะถูกซื้อมาจากฝั่งตะวันตกดูจากสกุลเงินนะ ถัดมาเป็นบอร์ดเส้นทางการโดยสารของแบร์บัสไปทั้งหมด4ที่เบเซล ซาซิกเชีย เอสคากอตและฮอลเลนเดส ยังฟังกันอยู่ไหมเนี่ยข้อมูลไม่เยอะเกินไปใช่ไหม อย่าเพิ่งท้อล่ะนี่มันเพิ่งจะเริ่มเองนะ ข้างๆบอร์ดเราเจอกระดาษใบหนึ่งหล่นอยู่เป็น list รายชื่อคนขับรถบัสของแบร์บัสมีทั้งหมด4คนแต่ดูเหมือนว่าคนที่ทำงานหนักที่สุดจะชื่อเพโทรวิกได้ผู้ต้องสงสัยเพิ่มอีกหนึ่งชื่อ ฝั่งซ้ายไปแล้วมาต่อที่ฝั่งขวามีแมวหน้าตาเหมือนหมาปักอยู่ตัวหนึ่งดูจากการทำงานของเธอแล้วคงจะเป็น customer service ของที่นี่เธอยังไม่ว่างคุยกับเราค่อยกลับมาคุยใหม่ละกัน เดินมาเช็คคอมที่อยู่โต๊ะข้างๆเจ้าของไม่อยู่แอบดูหน่อยละกันนะเผื่อจะได้เบาะแสอะไรมาบ้าง เท่าที่ดูเหมือนเจ้าของคอมเครื่องนี้จะเป็นแกสาวนามสกุลว่าไวร็อกแถมมีคำใบ้ login เข้าคอมให้เราด้วยนะแต่ตอนนี้ข้อมูลน่าจะยังไม่พอ ที่ใบประกาศพนักงานดีเด่นประจำเดือนเราได้ชื่อเพิ่มอีก2ชื่อเฟดดี้ที่โดนแปะ Post-it ด่าไว้กับพนักงานดีเด่นประจำเดือนนี้ลูฟัสเซเดลิส ตอนนี้เราได้เบาะแสทั้งหมดของห้องนี้มาแล้วไปต่อที่ห้องถัดไป ห้องนี้เป็นห้องของพี่หมีดูจากเน็กไทเขาคงจะเป็นผู้จัดการสาขาของที่นี่บนโต๊ะทำงานมีป้ายชื่อเขียนว่าเอิร์นคงจะเป็นนามสกุลของพี่หมีตัวนี้และยังมีจดหมายขอเลื่อนตำแหน่งเป็น Senior Customer Service ลงชื่อโดยแอลแอง ที่กำแพงด้านหลังห้องมีรูปครอบครัวของพี่หมีแขวนไว้อยู่แต่เหมือนว่ารูปใบนี้จะมีไว้เพื่อซ่อนความลับอะไรบางอย่างไว้ข้างหลังแต่ยังดูไม่ได้หรอกพี่หมีเขาจ้องอยู่น่ะ หลังจากหาเบาะแสรอบห้องเสร็จเราก็ไล่ถามทีละคนว่าเขาใช่ผู้ว่าจ้างของเราหรือเปล่า เริ่มจากพี่หมี ซึ่งคำตอบก็คือไม่ เขาไม่รู้จักเราเลยด้วยซ้ำโซเฟียก็ไม่เหมือนกัน เจ้าจระเข้นี่ยิ่งไม่รู้ใหญ่ แถมยังขอลายเซ็นเราอีกด้วยนะ อ่ะ เซ็นให้สักหน่อยละกัน ว้าว ขอบคุณมากครับ คุณเป็ดนักสืบ ผมจะไม่ลืมเจ้าสิ่งนี้เลย ผมจะเก็บมันไว้ในส่วนที่สำคัญที่สุดของความทรงจำเลย ได้แฟนคลับเพิ่มมาเฉยเลย เสร็จจากเจ้าจระเข้ก็มาถามเจ้าแมวกันต่อ ฉันมีคำถามอยากจะถามเธอสักหน่อย
ขอโทษนะคะ แต่ว่าคุณไม่สามารถเอาทรอมโบน 12 อันขึ้นรถบัสได้ค่ะ เมื่อกี้นายว่าไงนะ ไม่เห็นหรือไงว่าฉันกำลังคุยกับลูกค้าอยู่อ่ะ
เธอพอจะรู้ไหมว่าใครเป็นคนเรียกฉันมาที่นี่
พูดเรื่องอะไรของนายเนี่ย ฟังนะ ฉันน่ะมีอีเมลที่จะต้องตอบอีกเป็นล้านฉบับ แล้วก็มีคนรอสายอยู่ตั้ง 50 คน ฉันทำงานมา 10 วันติดกันแล้วเนี่ย แถมต้องทำงานกะกลางคืนตั้ง 3 วันแน่ แต่แมนเฟดยังไม่ยอมขึ้นเงินเดือนให้ฉันเลย อย่ามายุ่งกับฉัน
ถามแค่ประโยคเดียวโดนสวนกลับมาเป็นบรรทัด เอาซ้ำไม่อยากจะถามต่อเลย แต่เราจำเป็นจะต้องถามคำถามเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเธอกับโซเฟียวินไทเมอร์ ซึ่งคำตอบที่เราได้ก็คือ เธอทั้งสองคนเป็นเพื่อนสนิทกัน แค่นั้นแหละ หลังจากได้เบาะแสมาหลายอย่างก็ถึงเวลาที่เราจะต้องมาเรียบเรียงกันสักหน่อย เริ่มจากชื่อแรกลอร่า จากข้อมูลที่เราได้มาเธออยู่แผนก Customer Service และชอบส่งเสียงดัง ตั้งแต่เข้ามาในออฟฟิศคนที่เสียงดังที่สุดคงจะเป็นเจ้าแมวตัวนี้นี่แหละ และนามสกุลของเธอก็คือแองที่ได้มาจากจดหมายขอเลื่อนตำแหน่งในห้องของพี่หมี นั่นทำให้เรารู้ว่าเจ้าแมวตัวนี้เธอคือลอร่าแองแผนก Customer Service พอรู้จักลอร่าแล้วมันก็เชื่อมไปถึงคนที่ชื่อแมนเฟดคนที่ไม่ยอมขึ้นเงินเดือนให้เธอ นั่นก็หมายความว่าพี่หมีที่เป็นผู้จัดการสาขา เขาก็คือแมนเฟดเอิร์นผู้จัดการสาขา และสุดท้ายเจ้าจระเข้แผนก Operating Office กับชื่อที่เหลืออยู่ 2 ชื่อเฟดดี้กับลูฟัส ตัดลูฟัสออกเพราะว่าน่าจะเป็นชื่อของเจ้าตัวที่อยู่ในรูปบนบอร์ดพนักงานดีเด่น ส่วนนามสกุลเหลืออีก4นามสกุล ตัดเซดเดลิตออกไป เพราะเป็นนามสกุลของลูฟัส ตัดไวร็อกออกไป เพราะเป็นนามสกุลของแกสาวเจ้าของคอม ตัดเพโทวิกออกไป เพราะเขาคือคนขับรถบัส ไม่ใช่โอเปอเรเตอร์ และสุดท้ายเหลือแค่เฟดเดอร์สัน นั่นก็สรุปได้ว่าเจ้าจระเข้ตัวนี้ คือเฟดดี้เฟดเดอร์สันแผนก Operating Office รวมเป็นผู้ต้องสงสัยทั้งหมด 4 คน โซเฟียวินไทเมอร์แผนกต้อนรับ ลอร่าแองแผนก Customer Service เฟดดี้เฟเดอร์สันแผนก Operating Office และแมนเฟดเอิร์นผู้จัดการสาขา หลังจากเรียบเรียงเบาะแสชุดแรกเสร็จ แล้วก็เดินเข้ามาในห้องครัวเพื่อมาเช็คที่เกิดเหตุ
หยุดกินไอซิ่งเดี๋ยวนี้นะ ช่วยรอสัก2-3 ชั่วโมงไม่ได้หรือไง
มาร์กาเร็ตถ้าไม่ใช่เพราะกางเกงนี่มันเกือบจะปีแล้วละก็ ฉันจะกินไอซิ่งเป็นมื้อเช้าทุกวันเลย
รู้แล้วน่ะ คุณจะกินมันเท่าไหร่ก็ได้ตามที่คุณต้องการ แต่ให้พวกเราทำให้เสร็จก่อนสิ
เข้าห้องครัวมาเจอกับผู้ต้องสงสัยเพิ่มอีก2ราย แต่ค่อยไปคุยละกัน ขอสำรวจที่เกิดเหตุก่อน ในตู้เย็นเราเจอเบาะแสชิ้นสำคัญ รอยนิ้วมือที่เหมือนจะเป็นของจระเข้กับโน้ตที่คนร้ายทิ้งเอาไว้
ขอบคุณสำหรับอาหารจากซาลามี่บัณฑิต
ได้เบาะแสสำคัญมาแล้วก็ได้เวลามาหาผู้ต้องสงสัยรายต่อไป คนแรกเพนกวิน จากคำพูดและกล่องเครื่องมือที่อยู่ในมือ เขาคงจะเป็นภารโรงของที่นี่ ส่วนเรื่องที่ว่าเขาเป็นผู้ว่าจ้างของเราหรือเปล่า คำตอบก็คือไม่ เขาคิดว่าเฟรดดี้เป็นคนจ้างเรามาด้วยซ้ำ คนต่อไปแกสาวที่ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่สาวอย่างที่เราคิดไว้ นี่น่าจะรุ่นป้าเลยนะ เธอกำลังทำขนมอยู่ และเธอไม่ใช่ผู้ว่าจ้างของเรา หลังจากเก็บข้อมูลในห้องครัวเสร็จแล้วก็แวะมาที่ลานจอดรถของแบร์บัส เจอผู้ต้องสงสัยเพิ่มมาอีกหนึ่งราย เขาเป็นควายรูปหล่อที่แปะชื่อว่าโบริสไว้บนเสื้อของเขา และเขาไม่ใช่ผู้ว่าจ้างของเราเหมือนกัน ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ของเขากับคนในออฟฟิศหมายว่าเขาจะชอบโซเฟียวินไทเมอร์ ส่วนคนอื่นก็ไม่มีอะไรสำคัญแล้ว ก่อนจะกลับเข้าไปในออฟฟิศเราเจอกระเป๋าใบหนึ่งที่ช่องเก็บของของรถบัส เป็นกระเป๋าแบบเดียวกับที่เฟดดี้มี แต่ใบนี้เต็มไปด้วยเสื้อผ้าสกปรกจากการเข้ายิม เราเลยเอามาถามกับโบริสว่าเขารู้อะไรเรื่องกระเป๋าใบนี้หรือเปล่า
โอ้กระเป๋าใบนี้เหรอ มันแปลกมากๆเลยนะ ของที่อยู่ข้างในมันหายไป แล้วก็มีอย่างอื่นมาแทนที่ มันน่าสงสัยมากๆ
ใช่ น่าสงสัยมากๆ คำพูดของนายเนี่ย น่าสงสัยสุดๆเลยนะโบริส และตอนนี้เราก็ได้เบาะแสมามากพอที่จะระบุชื่อและตำแหน่งงานของคนที่เหลืออยู่ เริ่มจากแกสาวที่ไม่ใช่สาวอีกต่อไป ย้อนไปตอนที่เราเข้ามาในห้องครัวครั้งแรก เพนกวินที่อยู่กับเธอเรียกเธอว่ามาร์กาเร็ตบวกกับนามสกุลไวร็อกที่อยู่บนจอคอม นั่นก็หมายความว่าเธอคือมาร์กาเร็ตไวร็อกแผนก Customer Service อีกคนหนึ่ง คนถัดมาเป็นควายที่เราเจอเมื่อตะกี้ ดูจากชื่อที่ปักอยู่บนเสื้อ เขามีชื่อว่าโบริส และนามสกุลของเขาคงจะเป็นเพโทรวิก จาก list รายชื่อคนขับรถบัส นั่นก็หมายความว่าเขาก็คือโบริสเพโทรวิก คนขับรถบัสของแบร์บัส และสุดท้ายพนักงานดีเด่นประจำเดือน เพนกวินตัวนี้ก็คือลูฟัสเซเดลิสภารโรงของที่นี่ ตอนนี้เราได้ชื่อและตำแหน่งงานของผู้ต้องสงสัยทั้ง 7 คนในออฟฟิศมาแล้ว แต่เรายังระบุตัวผู้ว่าจ้างไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องมาเรียบเรียงกันใหม่อีกสักรอบ จากการที่เราเดินไปถามทีละคนว่าเขาคือคนที่จ้างเรามาหรือเปล่า คำตอบที่เราได้มาจากแต่ละคนก็คือ
ไม่ ฉันไม่เคยได้ยินเรื่องของนายมาก่อน
ขอโทษนะ ฉันไม่รู้เลยอะ
เฟรดดี้เขาค่อนข้างจะแปลกหน่อยๆ ฉันคิดว่าเขาน่าจะเป็นคนโทรเรียกนักสืบนะ
ผมไม่รู้เลย แต่ผมดีใจนะที่คุณมาที่นี่
ไม่มีใครบอกฉันว่าพวกเขาโทรหานักสืบเลยนะ
ไม่รู้เหมือนกัน แค่นี้ผมก็ยุ่งมากพอแล้ว
อย่ามายุ่งกับฉัน
ทุกคนปฏิเสธเราหมด มีเพียงคนเดียวที่ไม่ได้ตอบคำถามเรา นั่นก็คือรอร่าที่กำลังวุ่นอยู่กับสายที่โทรเข้ามา50กว่าสาย บวกกับข้าวกล่องในตู้เย็นที่ถูกขโมยไป มีรูปเท้าแมวไปอยู่บนฝากล่อง นั่นก็หมายความว่ากล่องข้าวที่หายไปเป็นของรอร่า เท่านี้ก็สรุปได้ว่าลอร่าเป็นคนจ้างเรามา เพราะกล่องข้าวของเธอถูกขโมยไป โดยคนร้ายที่ใช้ชื่อว่าซาลามี่บัณฑิต เธอนี่เองที่จ้างฉันมา ทำไมเธอไม่ยอมบอกฉันล่ะฮะ
คุณช่วยถือสายรอฉันสักครู่นะคะ เมื่อกี้นายว่าไงนะ แล้วทำไมนายไม่บอกฉันล่ะฮะ ว่านายเป็นเป็ดนักสืบ
นี่เธอบ้าหรือเปล่าเนี่ย ก็ฉันเป็นเป็ด และฉันก็ใส่เสื้อโค้ทแบบยาวด้วย ไม่เหมือนนักสืบตรงไหนเนี่ย
งั้นเฟรดดี้จะถูกไล่ออกแล้วหรือยังอะ
ฉันกำลังหาหลักฐานอยู่น่ะ
มันไม่น่าจะยากขนาดนั้นนะ ขอโทษทีค่ะ ฉันกลับมาแล้ว เดี๋ยวฉันพาคุณไปจองตั๋วเองนะคะ
ทีนี้ก็มาถึงช่วงระบุตัวผู้ร้าย ถ้าดูจากลายนิ้วมือที่แปะอยู่บนโน้ต มันชัดเจนว่าเป็นเฟรดดี้ แต่นี่มันโจ่งแจ้งเกินไปหรือเปล่า บวกกับคำพูดของโบริสที่ดูแปลกๆ เราเลยมาตามหาเบาะแสเพิ่ม เริ่มจากถามเฟรดดี้เรื่องกระเป๋าอีกหนึ่งใบที่เหมือนกับของเขา ทำไมนายถึงต้องการซาลามี่เยอะขนาดนั้นน่ะ มันไม่ใช่ของผมน่ะ มันแค่อยู่ตรงนั้นมาตั้งแต่แรกแล้ว ฮะ ว่าไงนะเฟรดดี้ แค่ประโยคนี้ประโยคเดียวทำให้เราเข้าใจทุกอย่างเลย เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังละกันนะ ตอนที่เฟรดดี้นั่งรถบัสกลับมา เขาเดินไปหยิบกระเป๋าของเขา และเขาก็ดันหยิบมาผิดใบ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเพราะว่ากระเป๋าใบนั้นมันดันเหมือนกับของเฟรดดี้ จริงๆแล้วกระเป๋าใบนั้นมันเป็นของซาลามี่บัณฑิต นั่นทำให้เฟรดดี้ตกเป็นเป้าหมายที่ต้องถูกกำจัด ซาลามี่บัณฑิตตัดสินใจจัดฉากให้เฟรดดี้เรื่องขโมยกล่องข้าวของรอร่า
ทุกคน ได้เวลาแล้ว เวลาที่ทุกคนก็รู้ว่าหมายถึงอะไร
อ้าวคุณป้ามาขัดจังหวะเฉยเลย คุณป้ามาร์กาเร็ตเรียกรวมตัวทุกคนเพราะว่าจะเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับโซเฟีย
เซอร์ไพรส์
จริงๆแล้วทุกคนไม่ได้ลืมวันเกิดของโซเฟีย ที่เห็นคุณป้ามาร์กาเร็ตทำขนมอยู่ในครัวก็เพื่อโซเฟียนี่แหละ
ไม่มีทางอะ ทั้งหมดนี่เพื่อฉันงั้นเหรอ
โซเฟียเปิดของขวัญที่ทุกคนมอบให้ แต่ก็ดันมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น ซาลามี่ มันอยู่ในกล่องของขวัญ พร้อมกับโน้ตบางอย่างที่ทำให้โซเฟียถึงกับร้องไห้ออกมา ซาลามี่บัณฑิตเป็นของขวัญที่อยู่ในกล่องเป็นซาลามี่ และนั่นมันก็ยิ่งทำให้ทุกคนคิดว่าเฟรดดี้คือคนร้าย แต่แค่ซาลามี่ทำไมถึงตกใจกันขนาดนี้ หรือจริงๆมันมีอะไรมากกว่าที่เรารู้ เราจำเป็นจะต้องหาเบาะแสเพิ่มเติม และรู้ให้ได้ว่าใครเป็นเจ้าของของขวัญชิ้นไหน รวมถึงว่าอะไรที่ถูกสับเปลี่ยนเป็นซาลามี่ เริ่มจากเช็คของขวัญทั้งหมดในห้อง กล่องแรกเป็นตุ๊กตาแมวรุ่น limited กล่องที่2สร้อยคอทรงหัวใจที่เหมือนว่าจะไม่ค่อยแพงสักเท่าไหร่ กล่องที่3เป็นนิยายเล่มหนึ่งซึ่งผู้เขียนชื่อว่าซูเฟอร์ไซเลเดส และกล่องสุดท้ายซาลามี่ที่มีโน้ตแปลกๆเขียนไว้ว่า ไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าฉันจะเข้ามาในออฟฟิศได้ง่ายขนาดนี้ หลังจากเราเดินถามหาเบาะแสจากทีละคนก็ได้ข้อมูลมาว่าลอร่ากับโบริสเป็นคนมอบของขวัญหนึ่งในนั้นให้กับโซเฟีย และจากหน้าจอคอมของลอร่าที่คุยกับโซเฟียเกี่ยวกับนิยายเอเลี่ยนในกล่องของขวัญก็ได้ข้อมูลมาว่าชื่อของผู้แต่งนิยายเล่มนั้นก็คือชื่อของใครบางคนที่เขียนกลับหลังพอลองเอามาเรียงใหม่ดูแล้วก็ออกมาเป็นชื่อว่า ลูฟัสเซเดลิสนั่นก็หมายความว่าลูฟัสเซเดลิสเป็นคนมอบนิยายเล่มนั้นให้กับโซเฟียส่วนตุ๊กตาแมวคงจะเป็นลอร่าสร้อยคอทรงหัวใจก็คือโบริสและกล่องสุดท้ายที่ไม่มีใครพูดถึงว่าของขวัญตัวเองหายไปนั่นก็หมายความว่าไม่มีอะไรที่ถูกสับเปลี่ยนกับซาลามี่แต่ว่ามันถูกตั้งใจมอบให้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ส่วนเรื่องจดหมายแปลกๆนั้นเป็นไปได้ว่าโซเฟียกำลังถูกข่มขู่แต่ว่าทำไมกันล่ะ ก่อนหน้านี้เราเดินไปเจอป้ายประกาศเรื่องการนำเข้าของถูกกฎหมายและผิดกฎหมายจากทางตะวันตกของแบบัสและสิ่งที่ถูกห้ามนำเข้ามาหนึ่งในนั้นก็คือเนื้อยังจำกันได้ใช่ไหมในตอนที่เราไปเช็คกระเป๋าของเฟรดดี้เมื่อตอนเข้าออฟฟิศมาใบเสร็จที่อยู่บนซาลามี่มันเป็นสกุลเงินจากฝั่งตะวันตกเท่านี้ก็สรุปได้ว่า สินค้าจากฝั่งตะวันตกถูกห้ามนำเข้ามาอย่างที่นี่ และนี่ก็คือสาเหตุที่ทำให้ซาลามี่บัณฑิตตัดสินใจทำธุรกิจโดยการนำซาลามี่คุณภาพสูงจากฝั่งตะวันตกลักลอบเข้ามายังฝั่งตะวันออกเพื่อขายให้ได้กำไรที่สูงขึ้น และด้วยเหตุผลบางอย่างทำให้โซเฟียได้รับจดหมายจากซาลามี่บัณฑิตที่มีข้อความข่มขู่ซ่อนอยู่ เรื่องนี้มันจริงจังขึ้นเรื่อยๆเราจำเป็นต้องถามคำถามกับพนักงานทุกคน ขอบคุณทุกคนที่มาที่นี่ ทุกคนยกเว้นโซเฟียเธอหายไปไหนกันเนี่ย เธอก็ไปนั่งเล่นมือถือมาทุกทีนั่นแหละ
เธอมีปัญหากับครอบครัวต่างหากล่ะ เธออยู่ที่โต๊ะของเธอ แล้วบอกว่าขอเวลาสักครู่น่ะ
งั้นฉันจะเริ่มเลยละกันนะ
ในที่สุดเฟรดดี้ก็จะถูกไล่ออกแล้วใช่ไหม
ผมถูกจัดฉากผมบอกพวกคุณแล้วใช่เขาพูดถูกเขาถูกจัดฉากจากการสืบค้นของฉันได้เปิดเผยว่ามีผู้สมรู้ร่วมคิด นี่มันไร้สาระทำไมพวกเราต้องมาฟังไอ้เป็ดที่เดินต่อแต่อยู่ในออฟฟิศของพวกเราด้วย ฉันไปละ
โอเค งั้นรีบบอกมาเถอะว่านายรู้อะไร
ซาลามี่น่ะถูกลักลอบเข้ามาจากซาซิกเชียโดยใช้รถบัสของพวกนายยังไงล่ะ เดี๋ยวก่อนนี่มันชักจะเกินเลยไปใหญ่แล้วนะ ฉันมีเรื่องที่สำคัญกว่าจะต้องไปทำ
ฉันต้องกลับไปทำงานแล้ว
อ้าวทุกคนไปหมดแล้วเหรอ ทั้งๆที่เราได้เบาะแสมามากขนาดนี้แต่ก็เหมือนว่าจะไม่มีใครยอมฟังเราเลย ผมยังอยู่นี่นะครับคุณเป็นนักสืบ ก็ใช่ นี่มันเริ่มเข้มข้นขึ้นแล้วใช่ไหมครับคุณอยากได้ความช่วยเหลือไหมคุณดูเหงานะผมเป็นผู้ช่วยคุณได้นะอยากให้ผมทำอะไรล่ะถอดรหัสข้อความไหมเขียนให้ใครพูดความจริงกับเราไหมแอบตามดูใครหรือเปล่าผมเก่งเรื่องนี้นะครับ แค่ อยู่ตรงนี้เฉยๆ เราเจอโทรศัพท์วางอยู่บนโต๊ะมันจะเป็นของลอร่าที่กำลังพิมพ์คุยกับโซเฟียก่อนหน้านี้ลอร่าถามเกี่ยวกับเรื่องที่เธอทะเลาะกับครอบครัวแต่คำตอบที่ได้กลับมากลับเป็นข้อความแปลกๆที่เหมือนไม่ได้ตั้งใจพิมพ์กลับมาด้วยซ้ำโซเฟียเป็นคนเดียวที่เรายังไม่ได้คุยด้วยก็เลยไปหาเธอที่แผนกต้อนรับแต่เธอไม่อยู่แล้วและเธอก็ทิ้งโน้ตเอาไว้ว่า
ฉันขอลาออก คุณจะไม่ได้เห็นฉันอีกเลย จากโซเฟียวินไทเมอร์
เราโน้ตของโซเฟียมาให้ลอร่าโบริสและคุณป้ามาร์กาเร็ตดู ลอร่าบอกว่านี่มันไม่สมเหตุสมผลที่เธอออกโดยกระทันหันเพราะว่าโซเฟียต้องการเงินแถมโซเฟียไม่ได้บอกเธอก่อนด้วยซ้ำโบริสเขาพูดอะไรแปลกๆออกมาว่ามีบางอย่างผิดปกติไปบางอย่างที่ดูแตกต่างจากจดหมายของโซเฟียน่าสงสัยอีกแล้วนะโบริส ส่วนคุณป้ามาร์กาเร็ตเธอบอกว่าไม่แปลกใจที่จะออกเพราะจะมีใครอยากทำงานกับคนที่เคยเดทซึ่งนั่นหมายถึงโบริสเพราะก่อนหน้านี้ป้าบอกว่าโซเฟียเพิ่งเลิกกับแฟนเก่าไปและจากคำถามเกี่ยวกับโบริสที่เราเคยถามโซเฟียมันก็ชัดเจนว่าสองคนนี้เคยคบกันแต่นี่ก็ยังไม่ใช่เบาะแสสำคัญสักเท่าไหร่ แล้วกลับมาที่แผนกต้อนรับแล้วก็เจอเข้ากับโทรศัพท์ที่ตกอยู่เครื่องหนึ่งเบอร์ล่าสุดที่โทรคือ 03 051 777 ซึ่งเป็นเบอร์ของตำรวจที่เราเห็นบนใบประกาศเรื่องการนำเข้าและก่อนหน้านี้โซเฟียใช้คุยกับเบอร์ที่ไม่รู้จักว่าเธอจะบอกทุกๆอย่างกับพวกเขาที่ว่านี่ก็น่าจะหมายถึงคนในออฟฟิศนะแต่โดนอีกฝ่ายห้ามไว้และโซเฟียก็บอกเบอร์นั้นไปซึ่งนี่มันดูแปลกเกินไปทั้งข้าวของที่กระจัดกระจายข้อความแชทแปลกๆของเบอร์ที่ไม่รู้จักแชทตอบกลับของโซเฟียที่พิมพ์กลับมาหาลอร่าและเบอร์ของตำรวจท้องถิ่นนั่นทำให้เราสรุปได้ว่าโซเฟียเธอไม่ได้ลาออกแต่หลังจากที่เธอได้รับข้อความข่มขู่ที่ซ่อนอยู่ในจดหมายของซาลามี่บัณฑิตเธอก็พยายามที่จะแจ้งเบาะแสให้กับตำรวจท้องถิ่นเรื่องการลักลอบซาลามี่แบบผิดกฎหมายนั่นทำให้ซาลามี่บัณฑิตลักพาตัวเธอไปเพื่อปิดบังความจริงแต่ว่าใครล่ะที่เป็นคนลักพาตัวเธอไปสุดท้ายนี้เราเลยกลับมายังห้องของแมนเฟดเพื่อมาดูความลับหลังกรอบรูปที่เขาซ่อนไว้เพื่อจะได้เบาะแสเพิ่มเติมสิ่งที่เราเจอหลังกรอบรูปก็คือ ตู้เซฟขนาดใหญ่ซึ่งต้องใช้รหัสในการเปิดแต่ก็ยังพอเปิดได้จากคำใบ้ที่เขียนไว้ด้านล่าง CS OO และ BD คงจะหมายถึง Customer Service Operating Office และ Bus Driver สิ่งที่พอจะเป็นตัวเลขสำหรับ 3 คำนี้ก็คือพนักงาน Customer Service มีอยู่ 2 คน ลอร่ากับมาร์กาเร็ต Operating Office มีอยู่คนเดียวก็คือเฟดดี้เฟเดสัน และ Bus Driver เรารู้ว่ามี 4 คนจาก list รายชื่อกระดาษที่ตกอยู่บนพื้น เพราะฉะนั้นรหัสตู้เซฟนี้ก็คือ 2 1 และ 4 เปิดได้เรียบร้อย เราเจอโน้ต2ใบในตู้เซฟกับกุญแจของห้องเซิร์ฟเวอร์ โน้ตใบแรกเป็นของแมนเฟดที่เขียนถึงครอบครัว แต่ก็แค่โน้ตธรรมดานะ แต่ไม่ใช่กับโน้ตอีกใบ เพราะใบนี้เป็นของใครสักคนที่เขียนขู่แมนเฟดไว้ว่า ต้องการที่จะเป็นพนักงานดีเด่นประจำเดือนนี้ ขอทีวีในห้อง และให้แมนเฟดเก็บความลับบางอย่างเอาไว้ ซึ่งโน้ตใบนี้มันชัดเจนเลยว่าเป็นของลูฟัสเซเดลิส เพราะเขาเป็นพนักงานดีเด่นประจำเดือนนี้ แต่อะไรล่ะที่เขาปิดบังเอาไว้ เราจะต้องหาเบาะแสมากกว่านี้เลยมาที่ห้องเซิร์ฟเวอร์ที่น่าจะเป็นห้องของลูฟัส เราเจอเบาะแสที่ว่าเขาแอบเอา voucher ราคา 100 ชมักของบริษัท ไปขายต่อที่เว็บ eSale ในราคา 80 ชมัก แต่เขาเป็นแค่ภารโรงจะเอา voucher มาจากไหน มันก็เลยทำให้เราสงสัยคุณป้ามาร์กาเร็ตที่สนิทกับลูฟัส และยังเป็น customer service อีกหนึ่งคนเราเลยกลับไปเช็คคอมของเธอ แต่ติดตรงที่ต้องใช้รหัสผ่านเพื่อล็อกอินนะสิคำใบ้เดียวก็คือฉันในเอเลี่ยนสุดเซ็กซี่ เอเลี่ยนที่ว่าก็มีแค่ในนิยายของลูฟัส จากข้อมูลทั้งหมดที่เราอ่านมา ถ้าคำใบ้หมายถึงเอเลี่ยนที่สวยที่สุดในเรื่อง ก็คงจะเป็นหัวหน้าเอเลี่ยนที่มีดวงตาสีม่วง และรหัสของคุณป้ามาร์กาเร็ตก็คือ Purple Eye Alien ถูกต้องอย่างที่เราคิดไว้ เราได้เบาะแสมาจากคอมของคุณป้ามาร์กาเร็ตว่าเธอยักยอก voucher ของบริษัทมา2ใบ และใช้กับใครบางคนที่บอกให้ลบทุกๆอย่าง ซึ่งมันก็ไปตรงกับคอมของลูฟัสที่ต้องการจะลบประวัติการขายบน eSale นั่นก็สรุปได้ว่าลูฟัสแบล็กเมลแมนเฟดเพื่อให้เขาเก็บความลับเรื่องที่ลูฟัสขาย voucher แบบผิดกฎหมาย โดยมีมาร์กาเร็ตเป็นคนนำ voucher มาให้ ถึงเรื่องนี้จะถูกคลี่คลายแล้ว แต่นี่ไม่ใช่เหตุผลที่เรามาที่นี่ เราจำเป็นจะต้องจับซาลามี่บัณฑิต และตามหาว่าโซเฟียถูกจับไปที่ไหน ซึ่งเราไปมาหมดแล้วทุกที่ในออฟฟิศ แต่มีแค่ที่เดียวที่เรายังไม่ได้ไปเช็ค ก็คือในรถบัส และคนที่ลักพาตัวโซเฟีย รวมถึงเป็นซาลามี่บัณฑิต ก็คือคนที่เขียนโน้ตลาออกให้โซเฟีย ที่ลายมือดันไปตรงกับโน้ตใบหนึ่งในตู้เซฟ นั่นก็คือแมนเฟดเอิร์นและผู้สมรู้ร่วมคิดของซาลามี่บัณฑิต ต้องเป็นคนที่สามารถนำเข้าซาลามี่มาได้ง่ายๆ และคนนั้นก็คือโบริสเพโทวิกที่เป็นคนขับรถ แต่แค่นั้นยังไม่หมด เพราะซาลามี่บัณฑิตต้องการใครสักคนที่สามารถโน้มน้าวโบริสให้เข้ามาร่วมแผนนี้ได้ ซึ่งคนที่ทำแบบนั้นได้ก็มีเพียงแค่คนเดียว ก็คือโซเฟียวินไทเมอร์ที่จำเป็นต้องใช้เงิน
โซเฟีย เกิดอะไรขึ้นน่ะ
เกิดอะไรขึ้นข้างนอกนี้หรอ
ทำไมทุกคนถึงเสียงดังกันจังอะฮะ
ดูเหมือนว่าจะมีเรื่องดราม่าเกิดขึ้นสินะ
มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาวนะ
และลองเดาสิว่าใครจะเป็นคนสรุปเรื่องทั้งหมดนี้ให้ฟัง เพียงผู้เดียวเท่านั้นที่เหมาะสม และคนคนนั้นก็คือ ฉันเป็นนักสืบยังไงล่ะ
นี่ อ่านบรรยากาศบ้างนะ
เรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้น แบบนี้ แบบัสสาขานี้กำลังเผชิญหน้ากับการขาดทุนอย่างหนัก แมนเฟรดห่วงเรื่องสถานภาพทางการเงินครอบครัวของเขา มันทำให้เขาหลังชนฝา และเวลานั้นเองเขาก็ได้กลายมาเป็นซาลามี่บัณฑิต เขาวางแผนอันยิ่งใหญ่ที่จะลักลอบซาลามี่เข้ามา แต่เขาก็ตระหนักได้ว่าเขาไม่สามารถทำมันได้เพียงลำพัง เขาเลยจ้างโบริสให้มาเข้าร่วมงานนี้ การมีคนขับรถมันง่ายต่อการขนส่ง รถบัสจะถูกตรวจสอบจากสถานีซาซิเชียมาก่อน จากนั้นโบริสก็จะอ้อมไปเอาซาลามี่ขึ้นรถบัสมาทีหลัง นั่นคือสาเหตุว่าทำไมรถบัสถึงมาสายตลอด แต่การจะดึงโบริสเข้ามาร่วมงานนี้มันไม่ง่าย แมนเฟรดเลยโน้มน้าวโซเฟียให้มาร่วมทีม โบริสที่หลงใหลในตัวของเธอ ก็จะถูกชักจูงเข้ามาช่วยในแผนการนี้ได้ง่ายขึ้น ทุกๆอย่างเป็นไปได้ด้วยดี จนกระทั่งฉัน นักสืบเป็ดก้าวเข้ามาในออฟฟิศแห่งนี้ เฟดดี้ถูกเลือกให้เป็นแพะรับบาปในอาชญากรรมครั้งนี้ แต่ว่าฉันไม่ได้โดนหลอกง่ายขนาดนั้น โซเฟียเริ่มหวาดกลัวขึ้นมา และต้องการที่จะสารภาพกับตำรวจ แมนเฟรดไม่ยอมให้เกิดเรื่องนี้ขึ้น ก็เลยเข้ามาขัดขวาง ด้วยความตกใจ เขาก็เลยลักพาตัวเธอไปเก็บไว้ที่ช่องเก็บกระเป๋าของรถบัส และนี่ก็คือเหตุผลที่แมนเฟรดขโมยกล่องข้าวของลอร่าไป
ฮะ
ฉันจะรายงานเรื่องนี้กับตำรวจ แมนเฟรด โซเฟีย โบริส
และฉันก็จะทำมันอีก อะไรก็ตามที่ทำให้ความเป็นอยู่ของครอบครัวฉันดี
ผมไม่แน่ใจหรอกนะ ว่าการที่คุณลักลอบซาลามี่เข้ามาเยอะขนาดนี้ มันจะจำเป็นกับครอบครัวของคุณ
แล้วฉันจะรับมือกับการลดงบประมาณทั้งหมดนี้ได้ยังไง ถ้าทุกคนพยายามทำงานให้กับออฟฟิศ พวกเราก็คงไม่มีปัญหาแบบนี้ตั้งแต่แรก
เฮ้ย ฉันทำงานนะ
ใช่ แล้วเธอก็มาขอให้ฉันเลื่อนตำแหน่งให้อยู่เรื่อย ฉันจะเลื่อนตำแหน่งให้ใครได้ยังไง ถ้ายังมีคนอบเค้กในเวลาทำงานแบบนี้ และในขณะที่ทำแบบนั้น ลูฟัสแกกล้าดียังไงมายักยอกเงินของบริษัท ดูสิว่าตอนนี้ใครกำลังจะได้เข้าคุก แมนเฟรดไม่ใช่ฉันอย่างแน่นอน
นี่มันอะไรเนี่ย ถ้าฉันรู้ว่าการโทรเรียกเป็ดนักสืบแล้วจะเป็นแบบนี้ ฉันคงไม่ทำหรอก นายแค่ต้องหาว่าใครขโมยอาหารกลางวันของฉัน ไม่ใช่ว่ามากล่าวหาเพื่อนสนิทของฉันว่าลักลอบขนของผิดกฎหมาย
ฉันกะแล้วว่ามันต้องเป็นไอเดียที่แย่ตั้งแต่เริ่มทำกันแล้วอะทำไมโบลิสต้องทำกระเป๋าหายด้วย เขาไม่โง่ชิบหายเลย
ฉันไม่รู้ว่ามันสำคัญขนาดนั้นนี่นาทำไมไม่มีใครบอกฉันเกี่ยวกับแผนนี้เลย ว้าว คุณไขคดีนี้ได้จริง ๆ ด้วย คุณเป็นนักสืบ คุณโคตรเท่อย่างที่ผมคิดไว้เลย ไม่ใช่ตอนนี้เฟเดอร์สัน ความจริงเป็นสิ่งที่ไม่น่าพอใจ แต่มันเป็นหน้าที่ของฉัน ที่จะต้องมอบความสำคัญ ให้กับความยุติธรรม อย่าเพิ่งปิดคลิปนะ ยังมีต่ออีกนิดนึง โอ้ไม่นะ ฉันลืมเก็บค่าจ้างจากลอล่าเลยเนี่ย และทุกคนก็กลับบ้านไปหมดแล้วด้วย แล้วฉันจะจ่ายค่ารถกลับบ้านได้ยังไงเนี่ยอะแฮมอยากให้ผมไปส่งไหมครับ ผมเพิ่งเช่ารถคันนี้มาเองนะ ไม่เป็นไรหรอก ขอบคุณ ไม่เอาน่า รับรองสนุกแน่นอน และอีกอย่างคุณน่าจะเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว ฉันไม่อยากจะนะครับ ได้โปรดเถอะนะ เออ ก็ได้ เยี่ยมไปเลย ในที่สุดผมจะได้บอกไอเดียของผม เรื่องการทำโซเชียลมีเดียของคุณน่ะ อย่าเลย ขอร้อง ผมจะทำให้คุณเป็นที่รู้จักนะ ไม่เอาอะลองจินตนาการดูสิ เราร่วมทีมกันได้นะ ผมเป็นผู้ช่วยคุณได้นะ ไม่เอาด้วยแน่นอน